ล่าสุดธนาธรร่วมขบวน5แยกลาดพร้าวอัดบิ๊กตู่หมดความชอบธรรม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้มาร่วมชุมนุมบริเวณ5แยกลาดพร้าวโดยได้เขียนข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าผมออกไปยืนเคียงข้างกับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนในเย็นวันนี้หากเราถอยหลังมาหนึ่งก้าวแล้วมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากมุมที่กว้างออกข้อเสนอของการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่พยายามเรียกร้องประชาธิปไตยเหมาะสมกับกาลเวลา นี่คือเสียงของยุคสมัยในโลกใบใหม่ที่เทคโนโลยีอนุญาตให้ทุกคนเป็นผู้ประพันธ์ตัวละครและผู้รับสารในคนคนเดียวกันวิธีเดิมๆในการแก้ปัญหาไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป การใช้ความรุนแรงปราบปรามผู้ชุมนุมซื้อศรัทธาไม่ได้การใช้การประชาสัมพันธ์ด้านเดียวเกินจริงสร้างความรักไม่ได้การจับคนที่วิพากษ์วิจารณ์เข้าคุกหรือปิดปากพวกเขาผูกขาดความจริงไม่ได้ประยุทธ์จันทร์โอชาหมดความชอบธรรมที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก้าวแรกของการหาทางออกร่วมกันของสังคมคือประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกไป สำหรับผู้ชุมนุมทุกท่านสุดยอดมากผมได้เป็นส่วนหนึ่งของสายพานมนุษย์ ร่วมส่งหมวกร่มน้ำและแว่นตาตามแนวผู้ชุมนุมเป็นเกียรติของผมที่ได้ใช้สิทธิพลเมืองร่วมสู้กันอย่างสันติกับทุกคนเพื่อเสรีภาพเสมอภาพภราดรภาพ